ได้เวลาสมควรแล้วนะคะ ตอนนี้มิลเฟยนาเบะของเราเดือดได้ที่แล้ว ว้าวหืม อร่อยจริง สวัสดีค่ะ พบกับจ๋าและ Sino Cooking Club อีกแล้ว ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ ก็ต้องหาเมนูอะไรที่จะทำให้คล่องคอนะคะ จะมากินแบบปาร์ตี้อ่ะ เมนูในวันนี้ที่จ๋าจะทำนั่นก็คือมิลเฟยนาเบะ มิลเฟยนาเบะก็คือหมูสามชั้นวางสลับกับผักกาดขาวเรียงกันเป็นชั้นๆ เหมือนกับมิลเฟยที่เป็นขนมฝรั่งเศส และขอบอกเลยว่าเมนูมิลเฟยนาเบะเป็นเมนูยอดฮิตประจำหน้าหนาวของชาวเกาหลีญี่ปุ่น เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เมนูนี้จ๋าจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ในส่วนของนาเบะและอีกส่วนหนึ่งเป็นน้ำจิ้มพอนสึนะคะ เราจะเริ่มจากตัวผักกาดขาวตัดขั้วเขาออกเนาะเพื่อที่จะฉีกตัวใบของผักกาดขาวออกมา ผักกาดขาวนะคะ เลือกหัวอวบๆใหญ่ๆนะคะ เราจะได้ใบที่ใหญ่และเวลาทำออกมาจะสวยงาม เพราะว่าเขาเป็นหน้าเป็นตาให้หม้อนาเบะของเรา เราจะเพิ่มสีสันลงไปด้วยแครอทนะคะผ่าครึ่งแครอทใครไม่แคร์แครอทนะคะ จะไปใส่ซาวเดี๋ยวมันก็ตลกเอง จ๋าก็จะขูดให้เขาเป็นแผ่นบางประมาณกระดาษ เอ สี่ เห็นไหมคะ และเมื่อแครอทของเราเตรียมพร้อมแล้วนะคะ เราจะมาเตรียมอีกส่วนหนึ่งนะคะ เพิ่มสีที่เข้มเข้าไปอีกนั่นก็คือป่วยเล้งนะคะ ตัวนี้เข้ากันดีกับชาบูชาบูหรือว่านาเบะจ๋าจะเอาไปลองอยู่ใต้หม้อ เทคนิคของจ๋านะคะจ๋าจะนำแก้วหนึ่งใบมาวางตรงกลาง เพื่อให้มิลเฟยนาเบะของเราเนี่ยแน่นขึ้น แล้วก็ก้านผักต่างๆ เราจะลองไว้ข้างล่าง กินหลายคนด้วยไม่ใช่อะไร จินตนาการถึงความอร่อยได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ความหวานของผัก โอเคค่ะ มาถึงขั้นตอนสำคัญนะคะ การจัดวางนะคะ เราจะเรียงด้วยผักกาดขาว แครอทนะคะ นี่ค่ะ มันก็ต้องหมูสามชั้นอยู่แล้วใช่ไหม เพิ่มความนุ่มนุ่มนุ่มหนับนะคะ เพิ่มสีสันลงมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ฟองเต้าหู้นะคะ ต่อมานะคะ สีเขียวเข้มของเรานะคะ นั่นก็คือผักปวยเล้งนะคะผักกาดขาวอีกชั้นหนึ่งเทคนิคนะคะ กลับด้านสีสันจะได้สลับกันได้หนึ่งชั้นแล้วนะคะทำแบบนี้เดิมๆซ้ำๆนะคะ อย่าหยุดค่ะ เพื่อรอกินอยู่นะคะ ตั้งวงแล้วตอนนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปจ๋าจะมาตัดเป็นท่อน สามถึงสี่ ส่วนพลิกขึ้นมาจะเห็นเป็น ชั้นแบบนี้เห็นไหมคะ เพื่อนำไปเรียงให้เป็นมิลเฟยนาเบะอย่างสมบูรณ์แบบ ให้สังเกตดีๆนะคะ ส่วนก้านเขาจะขาว ส่วนใบเขาจะเขียวใช่ไหมคะ สลับดีๆ อย่าให้ก้านชนก้าน ตรงกลางเราจะใส่ตัวชูรสชาติอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเห็ดหอมสดและก็เห็ดชิเมจินะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแก้วออกนะคะ แล้วจ๋าก็จะใส่เป็นส่วนของเห็ดชิเมจิลงไปนะคะ เห็ดหอมนะฮะใส่ลงไปนะคะ แบบไม่บั้งนะเห็ดที่มีใส่ลงไป ข้างๆนะคะ สุดท้ายนะคะ เราจะใส่ดาวที่บ่าของเรานะคะลงไปในหม้อ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือน้ำซุปของเรา ซึ่งน้ำซุปของเราไม่ต้องต้มหรือเคี่ยวให้เสียเวลาเลยนะคะ เพราะว่ามีพระเอกความอร่อยอย่างคิคโคแมนชิโร ดาชิ น้ำซุปดาชิเข้มข้นชนิดสีอ่อน ผสมกับน้ำเปล่าแค่นี้เลย และเติมสาเกลงไปเพิ่มความกลมกล่อมอีกนิดหน่อย เทคนิคของจ๋านะคะ ในเมื่อเรามีผักอยู่จำนวนมากใช่ไหม เราจะเทน้ำซุปเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของผักเท่านั้น พอเราต้มเสร็จแล้วเนี่ยผักจะยุบตัวและน้ำของผักก็จะออกมาผสมกับตัวน้ำซุปของเรา เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ระหว่างรอนาเบะเดือดนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำจิ้มพอนสึแต่ทุกวันนี้อะไรๆมันก็ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ เรามีน้ำจิ้มพอนสึสำเร็จรูปอย่างนามาพอนสึขวดสีเหลืองฝาสีทอง คือซอสพอนสึรสมะนาวรวม ซึ่งมีส่วนผสมของมะนาวญี่ปุ่นถึง สี่ ชนิด ผสมกับโชยุแบบสด ขออนุญาตชิมแบบญี่ปุ่นนะคะ โอ้นุ่มละมุน เปรี้ยวจัดจ้าน และอีกตัวขวดเหลืองฝาเหลือง ปอนสึยูสุกะนี่คือซอสพอนสึรสมะนาวยูสุกลิ่นหอมของมะนาวยูสุโดดเด่นรสชาติเข้มข้น อันนี้ก็สดชื่นไปอีกแบบ สองตัวนี้นุ่มละมุนเหมือนกัน ใครชอบกลิ่นยูสุโดดขึ้นมา เลือกเป็นคิคโคแมน ปอนสึยูสุกะ แต่ถ้าใครชอบความเปรี้ยวนำมาเลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะคิคโคแมนนามายูสุแต่วันนี้จ๋าจะใช้เป็นคิคโคแมน ปอนสึยูสุกะนะคะจ๋าจะใส่พริกกระเทียมลงไปด้วยตามสไตล์ไทยฮะ ได้เวลาสมควรแล้วนะคะ ตอนนี้มิลเฟยนาเบะของเราเดือดได้ที่แล้ว ว้าวหืม ได้กลิ่นหอมของน้ำซุปมาเต็มๆเลยนะคะ หน้าตาก็น่าทานอย่างที่ตั้งใจไว้ฟูสวยเห็นไหมคะว่าน้ำซุปของผักออกมาพอดีเข้ากับน้ำซุปดาชิของเรา เมนูนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะกับการปาร์ตี้ที่สำคัญยังเป็นเมนูสุขภาพได้อีกเพราะว่าผักเยอะขนาดนี้นะคะ แถมน้ำจิ้มก็หอมอร่อยละมุนลงตัวสุดๆ มิลเฟยนาเบะง่ายๆลองทำตามดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับจ๋าและ Sino Cooking Club ไม่รอแล้วนะถ้วยอยู่ไหน อืม อร่อยจริง คุณผู้ชม หอมหวานกำลังดีเลยอะเข้ากันดีกับผักหวานๆ